สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ ฟ้าหลังฝน สดชื่นทีเดียวเชียวนะ ไก่อ้วน เอ้ย มองกล้องหน่อย ทำอะไร เอ้ย เอ้ย มองกล้องหน่อย อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเสียง ไม่สนใจกล้อง <laughs> ไก่ ดูไก่ ดูไก่ นี่นะคะ คือเวลาพักผ่อนของเขานะคะ หลับได้ทุกที่นะคะ โล่งโจ้ง นี่คือเวลานอนของเขานะคะ ดูเสียงนะคะ นี่คือไก่3 เดือนนะคะ นี่ ยังมันนะคะ มีกรนด้วย เดี๋ยวพาไปดูน้องๆกันนะคะ นี่คือน้องๆนะคะ นี่ กับแม่ๆเขา นี่ กัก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  จ๊ะเอ๋ นี่คือมาดูแม่นะคะ กัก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  นี่นะคะ เยอะมาก อ้าว ฝั่งนี้ทำน้ำหกแล้ว ไหนลูก ไหน เยอะมาก มาดูต่อนะคะ ไก่อ้วนไปไหน ยังนอนอยู่นะคะน่ะ นี่คือลูกๆที่ไม่มีแม่นะคะ นี่ลูกไก่ที่ไม่มีแม่เนาะ นี่ ตะมุตะมิเลย ไหน มา กัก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  สีดำล้วนนะคะ นี่พามาชมนะคะ ชมลูกไก่ นี่ที่ปล่อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> พามาชมลูกไก่ วันว่างๆของเยยดาวนะจ๊ะ ใช่ไหมไก่อ้วน หืม ไก่อ้วน อ้วนมองกล้องก่อน ไก่อ้วนมองกล้องก่อน บายบายกัน เร็วๆ บายบายก่อน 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 แล้วเจอคลิปหน้านะคะ บายบาย ไก่อ้วน บายบาย บายบาย สวัสดีค่ะ